ปลวกมันเริ่มแคะบ้านผมเลยครับเอาว่ะ เยอะนะเนี่ย เมื่อกี้ติดลบไปหนึ่งเลยก็มาเพิ่มอีกหนึ่งนะ ฟับร่วง อันนี้คือผมก็อุตส่าห์มาสร้างแอบๆเลยนะยังมีคนมาเนี่ยเฮ้ย ดูดิครับ3 คนแล้ว เฮ้ย มีปืนซะด้วยครับ เอ้าไม่ยิงผมอ่ะ ไม่มีกระสุนแน่ๆเฮ้ยเกือบตายชิบหาย อ๋อ โดนอยู่ครับเฮ้ยมันก็เกือบตายนะ เรียบร้อยครับ ปั๊บโอ้โห ร่วงครับ มีชุบปะเนี่ย ไม่งั้นผมได้เลยนะปืนเนี่ย โอเคโอ้มีคนมาอีกแล้ว เลือดก็เหลือหนึ่งละ เฮ้ย โอ้โหกระสุนก็หมดที่หาย ลูกซองก็ไม่มีกระสุน มาเข้าบ้านเลยครับ อ๋อตอนนี้คือผมก็อยู่เซิร์ฟเพิ่งเปิดเลยนะทุกคนเปิดเมื่อกี้เลยเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วที่ผมแบบเห็นมันเปิดอะไรก็เข้ามาเล่นเลยครับเนี่ย เย้ ได้ลูกซองมา2แล้วก็กลมือนะเอาวะ กำลังตามหาปืนอยู่พอดีครับมันมาแจกถึงบ้านเลย แต่ก็เกือบตายนะเลือดเหลือหนึ่ง เฮ้ย เอาวะ โอ้โห ดูในศพดิไม้อย่างเยอะ โอ้เรียบร้อยครับ ล้มว่ะ ไม่ได้ว่ะทุกคน ของอย่างเยอะเลยนะในศพเนี่ย แต่ก็ยังดีครับที่ผมได้ปืนกลมือมานะ นี่ ตอนนี้คือต้องไปหาแบบทำ quest ครับรับกระสุนนะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปหายิงคนเลยครับไม่ต้องเรียนเลยนะปืนเนี่ย ไม่อยากจะหาอะไรครับมันเยอะไงต้องตามตัวสอง ยังไม่เจอเลยว่ะคนมีกลมือนะหรือว่านี่คือผมจะหาไวเกินไปวะเนี่ย ยังไม่เห็นเลยครับคนก็ ยังใช้แค่ลูกโม่นะที่เห็นเนี่ยแล้วก็พกกึ่งนะทุกคน เฮ้มีตัวมาว่ะจุดกระดูก เฮ้ย เฮ้ยผู้มีวิชาปะเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นมันทะลุหินเลยครับ เอาว่ะ เย้ได้พกกึ่งมาด้วยครับ นี่บอกเลยว่า ได้ปืนต้นเกมนี่มันมีแบบมันเป็นอะไรที่มันมากเลยครับเพราะว่าคนยังไม่ค่อยมีปืนไงยังใช้แบบแท่งไม้พวกนี้อยู่เลยนะ แล้วก็ถือว่าโคตรไวเลยครับ โอ้ อะไร200แต่เมื่อกี้ตัวนี้มันทะลุหินมาเลยนะจะมาวิ่งมาหาผมเนี่ยไม่รู้ว่ามีวิชาหรือเปล่า แถวนี้ศพอย่างเยอะเลยครับ นี่ เดี๋ยวเราก็ มาสำรวจนั่นเอง ต้องหาแบบว่าคนมีกลมือนะ ยังไม่อยากใช้ครับตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวขอหาก่อนนะ เย่ สองคนครับ โอ้ ยิงกันเองอะ What the เอ้ย อีกคนไปไหนอะ ล่วงไปหนึ่งครับ เอ้า เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับแบบนี้เนี่ย หายตัว เกินไป เห็นอยู่นะวิ่งมาสองคนน่ะ แล้วก็หายตัวครับ นี่ แบบนี้คือต้องให้ของขวัญซะหน่อยครับ นี่ เอาไปซะ หายตัว ทุกคนครับยังจำตัวเมื่อกี้ได้ปะตอนที่มันทะลุหินเนี่ยมันคือโปรจริงครับเนี่ย นี่ มีคนพิมพ์ในแชทกันเต็มเลยว่ามันใช้วิชานะ อันนี้คือผมทักไปหามันนะครับจะบอกว่าผมมีของดีไง มีระเบิดอยู่ที่บ้านครับ นี่แต่ก็ไม่รู้ว่า มันจะไม่ได้ผมเปล่านะ ลองไปหาดูครับ เอาว่ะ อันนี้ผมก็แปลภาษามานะ แล้วก็คุยกับมันนั่นเองครับ บอกว่า ผมมีระเบิดนะ นี่ครับ ตัวนี้ผมจำได้ว่ามันมีปืนครับ นี่ ดูดิ พวกมีวิชามันอยู่แถวนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ก่อนนะ ตัวผู้หญิงเนี่ย มันมีปืนครับ เมื่อกี้ผมก็โดนมันยิงอยู่ ร่วงแอป เฮ้ย โอ้ มีชุบซะด้วย เฮ้ย โอ้โห ดูดิ นี่แอป รายงานไม่ได้ด้วยนะ โคตรเอาแอปโปรใหม่เนี่ย มันขึ้นเหมือนกับว่าเราโดนพวกบอทยิงนะ นี่ มา นี่เราก็ไปหามันเลยครับ รอบนี้ผมก็ไปตัวเปล่าเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เอากลมือไปนี่คือตายว่ะ โดนมันยิงกับลูกโม่เนี่ย ต้องไปแก้แค้น มันยังอยู่ครับ มันอยู่ในเมืองนั่นเอง เดี๋ยวจะไปหามันนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูด้วยครับว่า มันใช้วิชาอะไรนะ นี่ เมื่อกี้คือมันก็ยิงทะลุด้วยนะ นี่โคตรเอาครับ นี่ดูดิ ไอตัวชื่อซีนี่แหละนะข้างหน้าเนี่ย มันใช้วิชา นี่ มันยิงใครอยู่เฮ้ย โอ้โหดูดิ รายงานไม่ได้ด้วยครับ เดี๋ยวผมก็ต้องทักหามันว่ะ แป๊บหนึ่งครับไปแปลภาษาก่อน มาเรียบร้อยครับผมบอกว่าให้มันตามผมมานะอันนี้คือผมก็จะล่อให้มันเข้าบ้านแอปแล้วก็ผมมีวิธีจัดการนั่นเองครับทุกคน นี่ต้องให้มันแบบตามมาก่อนนะ ไปครับผมบอกว่ามีของเยอะเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเชื่อเปล่านะมา รอดู ยังอยู่ครับที่เดิม โอ้โหมันครองเมืองแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะเห็นผมเปล่านะน่าจะเห็นแหละย่องไว้ก่อนครับ นี่ครับมาแล้ว โอ้โห ดูดิ ตีนมันทะลุด้วยครับเหมือนกับมันเดินอยู่ตีนมันทะลุพื้นเนี่ยเห็นปะ นี่ตัวโคตรต่ำเลย เอาว่ะ
Follow me.
ตอนนี้มันไม่ยิงผมแล้วถือว่าสำเร็จไปขั้นตอนหนึ่งแล้วนี่มาว่ะ ตามมาด้วย ผมบอกว่าผมจะแลกปืนกับมันนะ นี่ให้มันตามมาถึงบ้านครับ มาแล้ว เดี๋ยวผมมีวิธีจัดการนั่นเองครับรอให้มันเข้าบ้านผมก่อนนะไป ยังตามอยู่ปะเนี่ย มาอยู่ ตอนนี้มันตามมา 2-3 คนเลยครับที่พวกมันนี่ใช้วิชาทั้งหมดเลยนะโคตรเอาครับทุกคน
Follow me.
นี่มันตามมาครับถือว่าแผนเราก็ไปได้สวยนะ ดูดิ ตัวข้างหลังก็เอาครับ นี่ในตี้มันผมกดไปขอทีมนะแต่ว่าตี้เต็มครับ มันก็ในทีมมันนี่ผมว่าผู้มีวิชาทั้งหมดเลยนะโคตรเอาอะ เดี๋ยวเราก็ไปก่อนครับไวๆให้มันเข้าบ้านผมนะ เฮ้ย มันหลุดว่ะ โอ้โห ต้องเนียนไว้ก่อนนะ มันมีเพื่อนมันอีกคนว่ะเพื่อนมันก็ใช้วิชานะ จะสู้ยากว่ะ ตอนนี้คือผมไม่มีมีดว่ะคือถ้ามีมีดให้เอาได้นะ อ๋อ เสียดายว่ะ เนียนไว้ก่อนนะคือถ้าผมตีไปมันไม่ตายนี่คือแผนเราก็ล้มเหลวนั่นเองนะ แบบนี้ต้องเนียนไว้ก่อนนะ เนียนไป เฮ้ย โอ้โห เกือบตายเลยครับ ชิบหาย แท่งไม้ก็ไม่มี โอ้โห คือถ้ามีมีดอยู่ในตัวนะ เสร็จผมเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มาแล้ว ไม่ทันว่ะ นี่ เนียนไว้ เนียนไว้ เราพวกเดียวกันเว้ย
Follow me.
มา พามันเข้าบ้านเลยครับบ้านผมก็อยู่ข้างหน้านี้เลยนะ
Wait for me.
ชุดเหล็กซะด้วยครับ อยากได้ว่ะ อันนี้คือเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะ ไม่กี่ชั่วโมงเองเนี่ย 2-3 ชั่วโมงมั้งเนี่ย มีของดูดิ โคตรฟู โอเค ตามมาอยู่ นี่แรปบ้านผมนะ นี่ผมก็จะจัดการมาเลยครับ ทุกคนรู้ป่ะว่ายังไงเนี่ย ผมก็จะเอาระเบิดถังนี่แหละนะ ให้มันเข้าบ้านผมเลยก็ แปะตามผนังแล้วตามพื้นนี่แหละนะ ให้มันตายครับนี่
Wait for me.
คือถ้ามันไม่มีชุบนี่คือเสร็จผมนะ ต้องลองดูครับ บอกเลยว่าพร้อมรบนั่นเองครับ นี่ วันนี้ผมจะมาแก้แค้นให้ทุกคนไง คนที่แบบว่าโดนโปรเล่นงานเนี่ย เราก็มาเอาคืนครับ
Follow me.
นี่ลูกพี่มันมาแล้ว เฮ้ย หรือดีกว่าครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวมันไม่กล้าเข้านะ โอเค เรียบร้อยครับ มันเข้ามา2คนเลยนะ โอ้แบบนี้ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวมันจะกระโดดขึ้นแบบบนโต๊ะเรียนเนี่ย ไอ้โต๊ะครับ ต้องย้ายก่อนครับ มันจะวิ่งเข้าปะเนี่ย นี่ ดูดิ มันน่าจะเปิดเตาผมว่ะ โคตรเร็ว หรือเลยครับ มา ฟับ เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่ตายวะ เรียบร้อยครับ ล้มไปซะ จะดูว่ามันมีชุบเปล่านะทุกคน เรียบร้อย โอ้โห เสร็จเรานั่นเองครับ เป็นไง โคตรเร็ว โอ้โห ได้ชุดเหล็กมาด้วย นี่ครับ วิธีจัดการโปรนะ เราก็ต้องเล่นแบบนี้ เอาว่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันพิมพ์อะไรมานะ เดี๋ยวมันก็ต้องพิมพ์มาแน่ครับ ผมก็แปลภาษาอ่านนั่นเองครับ ก็อ่านไม่เป็นนะจีนเนี่ย ดูครับ นี่ ผมพิมพ์ขอบคุณไว้ก่อนเลยครับ เอาว่ะ คือเมื่อกี้มันมีแบบคนฟาร์มไม่ได้เลยนะ ถ้ามันอยู่ที่ gas station เนี่ย นี่ อันนี้คือผมจัดการให้ไง ผมเปิดทางให้ทุกคนได้ฟาร์มเลยครับเนี่ย เรียบร้อย อะไร200นี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาของที่ได้มาเนี่ยแล้วก็ไปแจกดีกว่านะทุกคนนี่เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ของผมไง โปรเนี่ยมันก็แบบไปหาแบบไปยิงคนไปเรื่อยไงเดี๋ยวเราก็เอาของนี่แหละครับไปแจกนะ นี่ ตอนนี้คือผมก็ไปหาอะไรก่อนครับจะเรียนปืนนะแล้วก็ไปคราฟปืนกลมือเนี่ยแล้วก็ไปหาแจกกับคนที่ฟาร์มนะทุกคน นี่ วันนี้ผมมาเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมเลยนะ คราฟปืนเลยก็ไปแจกให้คนเลยครับคือคนก็ต้องการไงปืนเนี่ยสำหรับเซิร์ฟต้นเกมครับมันเป็นอะไรที่แบบอยากได้มากเลยนะนี่เรามีแล้วไงไปหาแจกดีกว่าครับ มาตอนนี้คือเรียนปืนเรียบร้อยเลยครับก็ คราฟมาได้5กระบอกนั่นเองครับนี่เดี๋ยวเราก็ ไปแจกนั่นเองครับ ไปหาตัวที่ไม่มีปืนเนี่ยแล้วก็เอาปืนให้นะ5กระบอกเนี่ยได้แค่นี้เลยครับเพราะว่าสปริงผมก็มีแค่10ไง มาว่ะ รอไปครับ เอาอะไรดีบ้างวะเนี่ยบ้านผมก็ไม่ได้รวยนะนี่ มีแค่นี้แหละปืนก็ที่จริงไม่มีนะได้จากโปรนี่แหละแล้วก็เอามาเรียนครับ ไปแล้ว ตอนนี้คือมีคนอยู่ในนี้ครับเดี๋ยวจะดูว่า มันจะมิดกับผมเปล่านะเดี๋ยวมาไล่ตีผมอีกนะ แล้วก็ต้องเรียนครับ นี่
Follow me.
ย่อ สวัสดีเพื่อนรัก เฮ้ยมันถอยว่ะ นี่ ย่องซะด้วย
Follow me.
เฮ้ย ใจเย็นสิเพื่อนมาดีนะเนี่ย นี่เฮ้ยทุกคนดูหมวกผมปะอันนี้มันเป็นหมวกของคริสต์มาสนะนี่วันนี้ผมก็จะมาแบบเป็นซานต้าว่ะมาแจกของท้ายปีครับนี่เป็นไง
Follow me.
เอาว่ะ แต่ว่าทำไมมันกลัวซานต้าวะเนี่ย นี่ มี เกราะเหล็กนะเนี่ย
Follow me.
มีปืนด้วยช่วยให้มันเห็นเล็บ
Follow me.
มาคนนี้ดีกว่าครับคือคนเมื่อกี้เนี่ยมันหนีผมว่ะ
Follow me.
งงใจครับอุตส่าห์จะแจกปืนนะ นี่ย่อ
Hi there. Don't shoot.
สวัสดีเพื่อน คนนี้ไม่หนีว่ะ มาเพื่อนเอาปืนไปซะ นี่ ของขวัญไง เราก็ไปกำจัดโปรแล้วก็มาแจกดีกว่าครับไม่อยากใช้ของมันนะ นี่ ส่งอันนี้ด้วยครับ Happy New Year เป็นไงบอกเลยว่าตอนนี้คือผมเป็นซานต้าเต็มตัวเลยไปเลยเอาว่ะ โคตรมัน ไปหาคนต่อไปกันครับตอนนี้แจกไป1กระบอกเลยนะ ถ้าเจอคนมีปืนผมก็จะบวกนะไม่หนี ขอฟาร์มครับ
Supplies are here.
เสบียงอยู่ที่นี่แล้วเฮ้ย โอ้โห
Follow me.
พวกนี้มันเป็นอะไรกันไม่มันชอบหนีว่ะ มันไม่ยอมดูเลยว่าผมทิ้งของล้ำค่าให้มันเนี่ย ตามไปแฮปแล้วก็ต้องเอาให้ได้นะ ดูดิ อ๋อ ยิงดีกว่าแฮปจะวิ่งไล่ตามบอทไปถึงไหนเนี่ย ย่อจะหนีผมปะเนี่ย มานี่ก่อนเพื่อน
Follow me.
เอาไปซะ ปืนนั่นเนี่ยเห็นไหมปืน โอเค มันเก็บไปเลยครับโอ้โห แต่ละคนนี่เห็นผมนี่หนีว่ะ ผมน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือ Happy New Year ด้วยครับนี่ ไป สองกระบอกเลยครับที่ผมแจกนะ ยาวๆ มันตามผมอ่ะดูดิ โอ้โห เมื่อกี้เห็นคนแถวนี้ว่ะไปไหนเนี่ยครับ จะแจกปืนซะหน่อยหายเฉย มันวิ่งแถวนี้เลยนะ เฮ้ย โอ้โหไม่มิดเลยครับไม่มิดเราก็ยิงไว้ก่อนแล้วก็ค่อยชุบเอานะ ย่อ เขาตีเพื่อน ต้องงี้สิ เดี๋ยวถ้าให้ปืนไปนี่มันจะยิงผมปะเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันยิงก่อนนะผมเนี่ย มาดูครับ ไอ้ ปืนเพื่อน
Follow me.
ไม่น่าจะยิงนะเราอุตส่าห์ให้ปืนเนี่ย ไปดีกว่าครับไปหาคนต่อ ไป เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเอาจริงด้วยครับโอ้โห ผมก็อุตส่าห์แบบพร่ำเล่นๆเนี่ยมันยิงผมยิงจริงด้วย อะไรกันนี่ ไปดีกว่าครับอดได้ปืนเลยมันเนี่ยอยู่ดีๆไม่ชอบไง ตอนนี้เราก็แจกไป2กระบอกเองนะอ๋อยาวไป ตัวนี้มีปืนครับมันถือปืนวิ่งอยู่บอกเลยไงว่าถ้าผมเจอคนมีปืนผมก็จะยิงนะนี่ แล้วก็เอาปืนพวกนี้ไปแจกต่อนั่นเองครับ มา โอเค เดี๋ยวจะเอาปืนมันไปแจกกับตัวไก่ข้างหน้าครับเห็นมันสร้างบ้านอยู่นะ เฮ้ยเห็นปะข้างหน้าเนี่ย โอ้ กระสุนซะด้วย มา ยาวๆครับไปแจกปืนต่อนะไปหาแบบตัวฟาร์มแล้วก็ตัวทำบ้านแบบนี้แล้วก็ แจกดีกว่านะ
Follow me.
โอเค อยู่ไหนแล้วเนี่ย
Don't hit me. I'm on your side.
มาก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันแอปแล้วก็มากำจัดโปรให้ดูเนี่ยโคตรเอาแอปได้ของอย่างเยอะเลยนะโอเคไปเลย
Follow me.
ครับบ๊ายบายทุกคนไปละ
Follow me.